สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกครับ บริเวณนี้จะเป็นเขาเรียกเหวครับ เป็นปากเหวซึ่งผมไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้ครับ ขามันจะสั้นๆ ให้ดูบริเวณสภาพของ หินที่ปากเหวครับ แล้วมันก็จะมีต้นไม้หลายๆชนิด ต้นไม้ ที่ขึ้นอยู่กับหินได้ครับ อย่างเช่นต้นไทรคอย ต้นพุทธ ผมได้ยินเสียงไอ้ตัวตักต้อมันร้องด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าในคลิปวิดีโอจะได้ยินหรือเปล่า เนี่ยพอมายืนตรงเนี้ยจะได้ ไอจากความเย็นจากจากเหวเนี่ยมันระเหยขึ้นมา ก็ชมบรรยากาศของ ภูเขาหิน ภูเขาหินแล้ง ซึ่งตรงนี้เป็น ปากหุบเหว ซึ่งผมก็พบเห็น ไอ้ไม้โขดนะครับ เสน่ห์นางพิมพ์มีอยู่หลายโขด แต่ว่ามันอยู่ไกล ในวิดีโอเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่ถ้ายืนอยู่บริเวณนี้จะเห็น ครับก็เที่ยวชมเพลินๆครับ ดูเอาสวยดูเอาเพลิน ปากหุบเหว ของภูเขาหินแล้ง ซึ่งก็ไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้กว่านี้ครับ มันพื้นที่มันชันด้วยแล้วมันลื่นด้วย จะลื่นใบไม้ครับ ก็จะมีหินงอกหินย้อยก็ลักษณะจะคล้ายๆถ้ำครับ ชมความงามของ จะเรียกว่าอะไร หินงอก บริเวณปากเหว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ